สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงวันอมาวสีกันนะคะ วันอมาวสีคือวันที่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ได้โคจรมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นในวันที่ 28 เมษายน ปี 2568 ซึ่งเป็นการเกิดวันอมาวสีที่ราศีเมษนะคะ วันอมาวสีนี้เหมาะในการขอพรและการเรียกทรัพย์ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขอเงินขอทองให้มีไหลมาเทมา ให้เข้าสู่กระเป๋าของเจ้าชะตา ซึ่งหลายๆคนหลายๆท่านก็จะมีความเชื่อกันว่า ในวันนี้เป็นวันที่พระจันทร์มีพลังมากที่สุด จะช่วยส่งเสริมชะตา จะช่วยก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีและสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ จากการที่เกิดวันอมาวสีนี้คือ สิ่งที่เราทำในวันนี้ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดี จะดีไปอีก1เดือนค่ะ แต่ถ้าสิ่งที่เราทำในวันนี้มันเป็นสิ่งที่แย่ มันก็มีเกณฑ์ที่จะแย่ไปอีก1เดือนค่ะ ถ้าพูดง่ายๆนะคะ มันเป็นเหมือนวันก๊อปปี้นั่นเองค่ะ อะไรที่คุณทำในวันนี้ มันจะส่งผลต่อตัวคุณไปเป็นระยะเวลา1เดือนเต็ม ดังนั้นแต่ละลัคนาราศีต้องพยายามทำในสิ่งที่ดีจะดีกว่านะคะ เรามาพิจารณากันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่า ในวันอมาวสีวันที่ 28 เมษายน ปี 2568 นี้ แต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลได้รับอิทธิพลในด้านใดบ้างค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ วันอมาวสีเกิดที่ราศีเมษเกิดขึ้นในเรือนพันธุของดวงชะตาค่ะ เรือนพันธุนี้เป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ที่ทาง บ้านรถที่ดิน เกี่ยวข้องกับสมาชิกในครอบครัว เกี่ยวข้องกับคุณพ่อคุณแม่ เกี่ยวข้องกับการแต่งงาน สร้างเนื้อ สร้างตัว สร้างครอบครัว เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกร หากทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำในวันนี้ เกี่ยวข้องกับความมั่นคง สมัยมองว่าเป็นสัญญาณดีๆนะคะ ที่จะส่งผลต่อคุณให้หลังจากนี้ไปอีก1เดือนค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรคะ ถ้าคุณจะต้องคุยต้องเจรจาอะไรกับคนในครอบครัว ต้องพยายามคุยอย่างประนีประนอม อย่าโมโหโทโสใส่กัน ต้องบอกต้องเตือนกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์โคจรสัมพันธ์กับดาวพระจันทร์ทำให้อารมณ์ของเจ้าชะตาจะมีความหงุดหงิด โมโหง่าย มักจะมีคนมาชวนทะเลาะ มักจะมีคนโยนความผิดมาให้ มีคนมายั่วโมโหค่ะ ดังนั้นถ้าชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องคุยหรือว่าจะต้องตกลงมีเงื่อนไขมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้นในวันนี้ ยิ่งถ้าเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวแล้วด้วยนะคะ คุณจะต้องทำอย่างใจเย็นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องละเอียดรอบคอบ ช้าๆดีกว่าได้พระเล่มงามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวัง อย่าใจรีบใจร้อนจนเกินไปค่ะ ใครที่ตัดสินใจในการซื้อบ้านซื้อรถในวันนี้ หรือบางคนอาจจะมีการไปจ่ายเงินดาวไปจองเอาไว้ก่อน สมัยก็มองว่าเป็นทิศทางที่ดีนะคะ กิจกรรมที่คุณได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินนะคะ จะส่งผลดีต่อตัวคุณไปอีก1เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรพึงกระทำได้ในวันที่ 28 เมษายน ปี 2568 นี้คือ พยายามเอาเงินเข้าให้ได้มากที่สุด อย่าพยายามจ่ายเงินออกนะ ถ้าคุณมีเหตุจำเป็นนะคะ อย่างเช่นการใช้จ่ายเงินไปเพื่อการดำรงชีวิต อันนี้จ่ายได้ค่ะ อย่างเช่นจ่ายค่าอาหารนะคะ เติมน้ำมันรถ เพราะว่าเราต้องเดินทางไปทำงาน เรื่องแบบนี้จ่ายได้ค่ะ มันเป็นการจ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ แต่ถ้าให้คนอื่นหยิบยืมเงินแต่ถ้าจ่ายไปเพื่อการช้อปปิ้งซื้อของที่ไม่มีประโยชน์เข้ามา หรือแม้แต่การลงทุนในบางแง่มุม มันก็อาจจะต้องชะลอเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะมันอาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรตลอดทั้งเดือนเนี่ยนับจากวันที่ 28 เมษายนเป็นต้นไป คุณจะมีรายจ่ายจุกจิกเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นต้องวางแผนการเงินการทองนะ หลีกเลี่ยงการจ่ายเงินในวันนี้ให้ได้มากที่สุด และถ้ายิ่งไปกว่านั้น ถ้าบางคนมีความเชื่อนะคะ ในวันอมาวสีนี้ในช่วงกลางค่ำกลางคืนนะ เอากระเป๋าสตางค์ของตัวเองออกไปรับแสงพระจันทร์ เรียงธนบัตรให้สวยมีความเรียบร้อยนะคะ ออกไปรับพลังงานจากพระจันทร์ก็ถือว่าเป็นการเติมเคล็ดนะคะ ให้มีเงินทองไหลมาเทมาในกระเป๋าใบนี้นั่นเองค่ะประการต่อมานะคะ ในวันอมาวสีนี้ชาวลัคนาราศีมังกร คุณอาจจะมีเรื่องของการงานนะ เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นข่าวดี เกี่ยวกับด้านการงาน อาจจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเป็นช่วงที่คุณได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์สำคัญ หรือเป็นจังหวะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจ มอบหมายงานสำคัญสำคัญให้คุณทำหรือคอย support ผลักดันก็ได้ นี่คือเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับนะคะ แต่ในขณะเดียวกันชาวลัคนาราศีมังกรเวลาที่คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ที่คนรอบข้างรอบตัวเขาจะอิจฉาริษยา หรือคนรอบข้างรอบตัวเนี่ยเขาจะเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณได้อยู่คนเดียวล่ะทำไมเขาถึงไม่ได้รับการ support บ้าง ถ้ามีกรณีนี้เกิดขึ้นนะ ในวันอมาวสีนี้สมัยก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรพยายามวางตัวให้ดีนะคะ พยายามประนีประนอม มีอะไรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็พยายามยิ้มแย้มเข้าไว้นะคะ ใครจะอิจฉาเรา ใครจะคิดไม่ดีกับเราปล่อยเขาไป ยิ่งเราไปพูด ยิ่งเราไปเคลียร์ ยิ่งเราพยายามทำให้เขาเข้าใจ เขาจะยิ่งไม่เข้าใจ เพราะว่าเมื่อใครก็ตามที่มีอคติกับเราแล้ว ยากค่ะ ที่จะกลับมามี ยากค่ะที่จะกลับมาคิดดีกับเราประมาณนั้นเพราะฉะนั้นใครที่คิดไม่ดีปล่อยวางไปเลยแต่สิ่งที่คุณทำไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปทำเพื่อที่จะเชิดหน้าชูตาอะไรขนาดนั้นก็ทำดำเนินชีวิตในปกติของคุณทำทุกอย่างให้มันดีประมาณนั้นนะคะรับผิดชอบหน้าที่การงานที่คุณได้รับมอบหมายมาให้มันดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดีเองนะในเรื่องของการงานเพิ่มเติมนะคะมันจะมีบทสรุปเกิดขึ้นโดยมากแล้วก็มักจะเป็นบทสรุปในด้านดีใครที่มีปัญหาคาราคาซังหาทางออกทางแก้ไม่ได้ในช่วงที่เกิดวันอมาวสีในเรือนพันธุนี้นะคะจะมีบทสรุปนะคะจะมีทางออกทางแก้จะมีญาติพี่น้องหรือเครือญาติเครือข่ายคนในครอบครัวเข้ามาชี้แนะแนวทางให้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องกระตือรือร้นด้วยนะจะต้อง active ด้วยนะไม่ใช่ว่าจะงอมืองอเท้าขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเพียงฝ่ายเดียวไม่ได้นะคะคุณเองก็ต้อง active ต้องกระตือรือร้นนะคะต้องพยายามเร่งหาคำตอบเร่งหาแนวทางการแก้ไขเช่นเดียวกันนะสำหรับสิ่งที่สมัยอยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีมังกรให้พึงกระทำในวันอมาวสีคือการทำบุญหาเวลาไปทำบุญทำทานหรือหาเวลาในการสร้างกุศลจะทำบุญมากหรือน้อยแล้วแต่เลยนะจริงๆแล้วในวันนี้เนี่ยคุณจะทำบุญกับศาสนาก็ได้ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้คนด้อยโอกาสก็ได้หรือว่าสัตว์เร่ร่อนต่างๆก็ได้นะคะมันเป็นการสร้างกุศลเสริมดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนั่นเองค่ะสิ่งที่โดดเด่นต่อชาวลัคนาราศีมังกรในวันอมาวสีนอกจากจะเป็นเรื่องของการขอพรการขอเงินแล้วนะคะชาวลัคนาราศีมังกรหลายคนหลายท่านจะมีข่าวดีในแง่มุมของความสำเร็จเข้ามาด้วยนะคะเพราะว่าคำว่าพันธุเนี่ยหมายถึงมั่นคงนะคุณอาจจะได้รับข่าวดีหรือมีสัญญาณดีๆเกิดขึ้นในชีวิตโดยที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงมาก่อนข่าวดีในที่นี้อาจจะเป็นการแต่งงานแฟนที่คบหาดูใจกันมานานอาจจะมาคุยกับคุณหรือว่าคุณและคู่ได้วางแผนในเรื่องของการมั่นหมายการพบปะผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะมีการคุยในแง่มุมของการซื้อบ้านการลงทุนทำธุรกิจร่วมกันการซื้อรถคันใหม่หรือวางแผนมีบุตรมีลูกมันเป็นจังหวะที่คุณจะได้พูดคุยหรือวางแผนในเรื่องของอนาคตของตัวคุณเองนะคะซึ่งมันเป็นสัญญาณดีๆนะนั่นหมายความว่าวันนี้ก๊อปปี้ไปอีก1เดือนหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการวางแผนเริ่มมีการคุยเริ่มมีการเจรจาเกี่ยวกับความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะชาวมังกรท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ